ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ่อกับพ่อแต้มและพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขพ่อช่างคมเนาะครับเนาะกำลังโทรอยู่ตูดๆอยู่ ครับอยู่ในนี้อยู่กับเพชรพารวยเด้อ เอฟ ซี ที่ถามหาเพชรพารวยเลขแม่นๆเลขเล่า
เอาวัด เอาเอาพอแต้มขึ้นสตอไว้ เปิดรถ
เปิดแล้วเปิดแล้วนี่เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาได้เด้อ เอา หลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน นะครับ มาติดตามต่ออีกนะพี่น้อง
ทางอุบลบ่เขาว่า
ทั้งอุบลเขาแล้วทั้งอุบลเขา
ฮะ เออเออทั้งอุบลเขา
ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญทั้งอันนั่นเขา เขาหนึ่งหา แม่นอยู่
แม่นทั้งอุบลก็เจ้าเลขนา
เออ โอ้แตกสามตัวมื้อนี้เนี่ยข่อยวงกลมมาอยู่บ่เห็นบ่ได้ได้บอกกับพี่น้องอยู่เนี่ย
เออ เออ
หนึ่งหาหนึ่งกับแปดหนึ่งห้าเนี่ย
เออเขาสามตัวทั้งอุบลเขาสามตัวที่พอสร้าง
อ่า แม่น
ครับ
เออทั้งอุบลก็เจ้าเอาเลขนาก็เจ้าโทรมาบอกอยู่อัน
แม่นแม่น
อันแม่หน่อยเพิ่นโทรมาบอก
อืม
บ้านเพิ่นเพิ่นเอาเลขนาเด้
เอาทั้งไหนโศกได้มันก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้กำลังพอสังคมก็ยังอยู่ในสายอยู่ นะครับ เอาเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเด้อ
ครับผม
วันที่ วันวันหยังวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ วันที่สาวหก
เอา ลาวพัฒนาพ่อช่างคม
ครับผม
ครับเดี๋ยวเขียนหนังสือกันแป๊บเดียวเด้อ
ครับผม
<laughs> เฮ็ดงานอยู่หวะ
มึงเป็นแนวทางไปแต่ละครับ
เฮ็ดงานอยู่บ่มื้อนี่
เฮ็ดครับ
อืม รบกวนรบกวนเด้อพ่อช่างคมเด้อ
ครับบ่เป็นหยังนะครับ
เอา มานี่เอาเอาเลขวิ่งก็เนาะสังคมเนาะ
ครับผม วิ่งรูดห้ากับหก
บนล่างเนาะ
ครับผม
นอนนอน
บนล่าง
จันเราบอกว่าจะเที่ยวงานเด้อมื้อใดก็เด้อคู่มื้อ สี่ทุ่มห้าทุ่ม
บนล่างวิ่ง
หนังละคร หนังไทยทุกช่องจบผลจังนอนเลยเงืดบ่
ห้ากับหกเนาะพอสังคมเนาะ
ครับผม
เน้นบ่พอสังคม
เน้นอยู่ครับเน้นรักหา
โอ้เน้นหาเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมค่อยเขียนไปนำ
ครับ
โอ้อันนี้ก็
โอ้ยสีมัน
ใส่มันเบิดบริสุทธิ์มีหลายอยู่ <laughs> วันนี้จับคู่พอสังคม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับ
ครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ครับสองตัวนี้เน้น
ครับมีอย่างอีก
หกศูนย์
ฮะ
หกศูนย์
หกศูนย์
ครับ หกเก้า
ให้ให้ยักคู่
หกคู่คือเก่าเหรอครับ
โอ้ครับผมหกเก้าเนาะ
ครับ ครับตัวกันกับหาหนึ่งครับหกหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หายายบอกว่าไข่ไก่ บ่บา
หกหนึ่ง
ยังหายายก็เสียแท้
ครับ เลขสามตัวกับหนึ่งห้าศูนย์
โอ้เลขสามตัว
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ครับครับเจ็ดห้าเก้า
เป็นหยังบ่มี
เจ็ดห้าเก้าเนาะ
ครับห้าศูนย์กับห้าเก้าเป็นตัวนี้
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าเก้า
ครับ เลขสามตัวก็เน้นเบิดทั้งสองคู่
ครับบ่หลายหางเนาะเลข น้อยหาง
ครับ
โอ้เลขสองตัวเน้นตัวใดก็เน้นห้าศูนย์กับห้าเก้าเนาะ
ครับผม
ตอนลงก็เสีย อีแม่บอกแต่ว่าลงมันนั่นบันได
ส่วนมากมันที่ออกตัวผมบ่เน้นนั่นล่ะ
ครับ
<laughs> ออกตัวบ่เน้น
ก็เบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อได้ยินตัวเนาะพอสังคมเราว่า ทั้งเทื่อเข้าตัวบ่เน้นเนาะครับเนาะ
เออแนว มักส่วนตัวเนาะครับ
ครับผมก็เน้นไปนำแน่ละ
ครับ
โอ้มืออันมือวันจันทร์นี่เข้าบนล่างนี่มันบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้
เออครับ
มือวันจันทร์นั่น เข้าบนเข้าล่างบ่ได้เข้าตัวเน้น
อ่า
เข้าตัวรอง
งามอยู่งามอยู่เรียกงวดนี่
ครับ
สามตัวเน้นทั้งสองตัวเนาะ
ครับ
มักทั้งสองตัว
ครับ กลับนำบ่นี่พ่อช่างคม
ครับครับ
โอ้กลับไว้คู่ตัวเนาะ
นี่ผมมันกลับอยู่แล้ว
เออแม่นอยู่ดอกกลับไว้ก็ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อได้ยินเนาะพ่อช่างคมมัน
ผม บ่ได้ปักหลัก
ครับให้กลับตัวไว้นำบ่ได้ปักหลักนะพี่น้อง
ครับ
แล้วว่าหลักหกก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหลักหกก็งามหกศูนย์หกเก้าหกหนึ่ง
ไม่
ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าหนึ่ง นะครับเน้นห้าศูนย์ห้าเก้า
ครับ
ครับพ่อช่างคมผม ขอบคุณหลายๆนะครับช่างคมเด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆพ่อช่างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ เออ ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับ ครับเอาพี่น้อง แคปหน้าจอนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่ห้าพี่น้อง จับคู่ห้าศูนย์ห้าเก้า หกศูนย์หกเก้า ห้าหนึ่งหกหนึ่งพี่น้อง ครับพ่อประเด็นในที่ห้าศูนย์กับห้าเก้าได้พี่น้องเด้อ ครับฉะนั้นแล้วตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาของเอานะพี่น้องเนาะ ครับ เลขสามตัวก็ห้าโอ้หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าเก้าได้พี่น้องเด้อเน้นทั้งสองตัวนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อครับคอยปังปังคอยเข่าคอยแตกนะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม